หลวง Channel สวัสดีครับ มาเยี่ยมหลานราเชนหลานตา โอ้ ยิ้มเก่งจังเลยเห็นไหมตาบ้องแบ้วด้วยอายุได้ยี่สิบเอ็ดวันแล้วครับ อาบน้ำนะคุณแม่อาบน้ำให้น้ำอุ่นนะ โอ้เห็นไหม โอ้สู้ด้วยสู้สู้เย็นนะเช็ดเบาๆถูสบู่อ่อนนะไหม แม่อาบน้ำให้ลูกนะครับแม่ ประคองท้ายถอยลูกนะเบาๆนะครับ สู้นะฮะเก่งอย่างไร คงชอบน้ำแน่ๆโอ้ดูดิ โอ้โหสบายเลยนะสบายนะ โตขึ้นอาบเองนะล่ำบึกเลยกำลังกินนมเก่งนะเนี่ย อ่าคว่ำบ้างอ่า อาบข้างหน้าอาบข้างหลังนะถูหลังให้สะอาดนะ ราเชนลูกผู้ชายนะครับ แข็งแกร่งนะราเชนนะผมยาวแล้วยังไม่ต้องตัดเออ อ่าพลิกไปพลิกมาไม่ร้องสักแอะเลย แม่ใช้ฟองน้ำเช็ดผ้าอ่อนๆเช็ดนะเด็กอ่อนนะครับ ผิวหนังมันยังบางนะ แม่ถูหลังให้เออไม่ลองเลยเห็นไหม ว่านอนสอนง่ายนะอาบน้ำไม่งอแง ไม่อ่าร้องแม่เห็นไหมคว่ำหน้าคว่ำหลัง มันเพลินนะครับเหมือนเล่นอ่าให้ห่อผ้าเช็ดตัวละเอออุ่นละฮะ เออ ห่อผ้าเช็ดหน้าอุ่นๆแล้วสบายละ สบายตัวแล้วสิเออ อ้าวอ้าวไม่ว่ากันเอ
เชน
ใส่ชุดเรียบร้อยเอ๊ะ
อาเชน
เอ รูปหล่อเลยใส่ชุดเรียบร้อยนะ
นะ อืม
ใส่แพมเพิร์สเรียบร้อยอ่าหน้าอิ่มเชียว
อืมอืม
เต่งตึงนะจ่ำม่ำเลยนะฮะ
อืมอืม
หันซ้ายหันขวาบ้างนะจะได้มี
อาเชนหิวนมเหรอ หิวนมเหรอ
ฝึกกระดูกกล้ามคอนะกล้ามกระดูกสันหลังนะ
หิวนมเหรอหิวนมเหรอ
หันซ้ายหันขวานะคอจะได้แข็งนะ
หิวนมแล้วไง นะ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออต่อวันต่อคืนนะ
เดี๋ยวก่อนอาบน้ำ
ราเชนราเชน
อุ่นๆร่างกายก่อนแล้วค่อยกินนะนะเชนเนาะ
ราเชนอ่ากลางคืนก็อย่าร้องนะแม่เขาจะนอน
นะเชนเนาะ เชนเนาะเชนเนาะ
อุ้มหนูมาทั้งวันแล้วนะอ่า
เชนเนาะ
แม่จะได้พักผ่อนบ้างนะนอนเตียงสบายแล้วอ่า
เชนเชนเชน
อ่ายืดแข้งยืดขายืดเนื้อยืดตัว หน้าหลานตาอ่านิ้วยาวเนี่ยโอ้
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
อือดูดิหัวเหม่งเลย <laughs> มองเห็นแล้วฝึกสายตานะมองดู
อาเชนอาเชนอาเชน อาเชนอาเชนเออ
มองดูตาเหรอ เออ
เออ
ล็อกแรกตาไปมาแล้วเออตาใสเออ
อาเชนอาเชน อาเชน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 
นะตาบ้องแบวเลย
นะอาเชนนะอาเชนนะ
นะ ดูดิหัวล้านเหมือนตาเลยโอ้ราเชน
เชนนะ
สงสัยจะเป็นเศรษฐีแน่ๆเลยเนี่ยโอ้ มหาเศรษฐีนะ ทาแป้งแล้วเย็นสบายแล้วนะ
หิวหิว
หิวนมแล้วทีนะเออหิวนมแล้วหิวนมแล้ว เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะ ตอนนี้รีแลกซ์ก่อน อาบน้ำเสร็จใส่ชุดเสร็จนอนบนเตียงก่อนเออ
ราเชน อืมอืม
นอนเล่นกระแดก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 ไปเรื่อยๆนะ
อืม
อ่า ตาก็จะกลับก่อนแล้วนะ
อืม
วันนี้วันหลังมาใหม่นะ
อืมอืม
เออ คิดถึงราเชน อยู่กับแม่นะ อยู่กับพ่อนะ อย่าดื้ออย่าซนนะ
อืม
อ่า ถ้าชอบกดติดตามด้วยนะครับ นะครับ สวัสดีครับ ราเชน